Believe the time is ours forever. ครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับใน S ที่ 26 แล้วนั่นเองนะครับ มีกิจกรรมไลฟ์แชร์แจก 3 ล้านตำลึง 100 point บวกด้วยไอเทมสับปะรด 30 ชิ้นมูลค่า 1,000 point นะครับ มีจำกัดเวลาในการแลกตั้งแต่วันที่ 15 จนถึง 21 นะครับ ระยะเวลาร่วมสนุกกิจกรรมนั่นเอง มาแล้วครับผมในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพครั้งนี้ S ใหม่ของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้ามารีวิวพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับเซิร์ฟโยกังเทพครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ครับทุกคนฮะมีอาชีพทั้งหมด 9 อาชีพนะครับนี่สูงสุดมีนักมวย แล้วก็นักพิณนะครับ นั่นคืออาชีพที่อัปเกรดใหม่ที่เรายังไม่ได้เข้าไปรีวิวนะครับ2อาชีพนี้นะ อาชีพหลักๆเบเบที่เราเข้าไปรีวิว มีนักดาบมือกระบี่ มือทวน หมอนะครับ นักฆ่านักสาบนั่นเองเป็นอาชีพพื้นฐานนะครับ วันนี้เราจะหยิบตัวไหนไปรีวิวกันนะ วันนี้เลือกเป็นอาชีพมือหมอละกันนะครับ เข้าไปรีวิวสามารถเลือกเล่นเพศชายหญิงได้นั่นเองนะครับ เข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะครับ แผนที่หิมะอัปเกรดใหม่กับ NPC น่ารักน่ารักสอนเราเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวกับ NPC ตัวแรกครับ แม่นางจินนั่นเองนะครับ นี่ของมาแล้วโอ้โห จะเต็มคาราเบลครับ มีอะไรบ้างหยกซีคุณแจกมา 10 ชิ้นครับคูณ XP 100 เท่าครับ มีพวกของแฟชั่น ชุดผ้าคลุม มีอาวุธหุ้มครับ มีพาหะขับเคลื่อนในการเคลื่อนที่ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงราเห็ด 3 ชั้นที่จะแจกมาฟรี โอ้โห ไอพาหะเนี่ยผมว่าโคตรเจ๋งอะตัวนี้เป็นพาหะนะครับ ขับเคลื่อนทำ quest ภารกิจเก็บอีเวนต์ต่างๆ ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไร อาวุธเทพ แจกเลยเหรอ เฮ้ย ไม่อยากจะรู้ว่าอาวุธเทพเขาแจกด้วย เฮ้ย อัพดาวได้ถึงสีม่วงเลย 5 ดาวนะครับ oh my god เพิ่งรู้นะเนี่ยเขาแจกอาวุธเทพด้วยนั่นเองนะครับผ้าคลุมครับ มีชุดแฟชั่นกับอาวุธหุ้มที่เขาจะแจกมาให้เราฟรี ใส่เลยครับ รอไว้ฮะ เพราะว่าผมใส่ได้เลยนะทุกคนครับ พลังเด้งขึ้นมา 400 นะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมตกใจหมด ผมนึกว่าเขาแจกของแฟชั่นอันใหม่ครับนี่ ผมไปคลิกตัวนี้ไง มันเป็น โอ้โห ชุดแฟชั่นสงกรานต์สวยมากครับนี่ อันนี้คือตู้โชว์ของแฟชั่นนั่นเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้สำหรับของจะแจกฟรีครั้งแรกครับ ท่านจะได้รับของแฟชั่น ค่าพลังลบพาหะสัตว์เลี้ยงประมาณ 1 รายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ครับ XP คูณ 100 เลเวลตัน 123 เลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ แจกฟรี VIP 8 นะครับ มี VIP สูงสุดอยู่ที่ 16 ครับ หลังจากใช้ point แลกตำลึงจะได้รับ VIP นะฮะ แจกฟรีตำลึงนะครับ ทองแบบไม่ผูกมัด drop monster กิจกรรมสงครามฝ่ายลงดันต่างๆ ลงได้ 10 ครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ กิจกรรมเขามีบ่อยๆนะครับ ในแฟนเพจติดตามได้เลยนั่นเอง เซิร์ฟนี้เวลไวมากนะครับแหมจริงๆลือเวลไวเนี่ยเราอยากจะไป เก็บเวลตรงอื่นจังเลย ตรงนี้เราเก็บเวลบ่อยมากๆแล้วนั่นเองนะครับ มีจุดอื่นให้เราเก็บเวลไหม ลองไปดูครับทุกคน ใช้พาหะรถเครื่องไม้ขับเคลื่อนนะครับ เอางี้เดี๋ยวเรารีวิวโบนัสก่อนนะครับ โบนัสในเซิร์ฟเวอร์ครับ เป็นเทศกาลอีเวนท์ที่ห้ามพลาดครับ choice แรกลงชื่อ ได้รับไอเทมอัปเกรดตัวละครเยอะแยะมากมาย มีกิจกรรมรางวัลยืนออนไลน์ด้วยนะครับ สูงสุด 120 นาทีนะฮะ มีกิจกรรม EN แจกฟรีทุกวัน EN ใช้สำหรับลง dungeon ต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ครับ โปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรก ได้รับฉายาขออัปเกรดตัวหยกซีคุณ กิจกรรมตำลึงสุ่มก็มีด้วยนะครับ กิจกรรมตอบแทนผู้เล่น level up รับไปเลย เมื่ออัปเกรดเลเวลจะได้รับของตอบแทนสูงสุดอยู่ที่เลเวล 66 ซึ่งเลเวล 10 เนี่ยทำโคตรง่ายเลย easy มากครับ ได้รับตำลึง 10,000 นะฮะแบบฟรี ตัวนี้ได้รับสัตว์เลี้ยงจิตเหี่ยวด้วยของอัปเกรดแถมมาอีกนะครับ อะไรจะขนาดนั้น login 7 วันนะครับ ได้รับไอเทมอัปเกรดตัวละคร สูงสุดได้รับดวงดาว login ครบ 7 วันนะครับ แล้วก็มีเทศกาลแลกของและนะครับแลกสัตว์เลี้ยงแลกของเทพๆนะครับแลกพวกของ drop กิจกรรม drop พรรษาแลกไอเทมนะครับแล้วก็แลกจุติอาวุธเทพครับแลกอุปกรณ์ 120 ครับเซิร์ฟนี้อุปกรณ์สูงสุด 120 แลกกิจกรรม 1,000 point สับปะรดนะฮะไอเทมมีค่าแปลงโฉมพาหะนะครับแลกเป็นถ้าไม่ตายแลกรับรองเท้าแลก skin จิตแลก skin อาวุธนะครับแลกพวกชุดแฟชั่นเศษอาวุธแลกนะครับแลกยานพาหะนะครับตัวล่าสุดซึบะตัวร้ายนะครับแลกของทำอุปกรณ์แลกด้วยตำลึงนะครับแลกโปรไฟล์แลกรับแหวนนะครับแลกสร้อยคอขั้น 98 แลกของทำอาวุธรับฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุด แล้วก็ข้างล่างเป็นกิจกรรมกรอกของขวัญ gift code ต่างๆนั่นเองนะครับกิจกรรม top up เติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ครับนี่บัตรเลือดเดือด choice แรกครับตัวนี้พิเศษ 69 บาทนะครับมีบัตรเดือน แล้วก็มีบัตรเติมเงินครั้งแรกนะครับเติมเงินสะสมต่างๆ แล้วก็เติมเงินทุกวันได้รับของประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดทั้งโบนัสทั้งกิจกรรม top up เติมเงินกิจกรรมส่งรับไอเทมอัปเกรดตัวละครเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาจุดเก็บเลเวลก่อนเขาบอกว่าเลเวลไวมากๆนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ ตรงนี้เราฟาร์ม monster บ่อยแล้ว เดี๋ยวเราย้ายไปจุดอื่นดีกว่าทุกคน เพราะว่าเรามีรถเครื่องไม้ นี่จุดนี้เราไม่เคยฟาร์มโอ้โห เปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับเรามาเก็บเลเวลตรงนี้เพื่อทำ quest ภารกิจ เปิด skill เวลไวนะครับ quest ภารกิจเลเวล10 รับของตำลึง 10,000 ฮะ ตอนนี้ผมเปิด skill ครบ 4 skill แล้ว ในช่วงเวลาแป๊บเดียวอัพเลเวล8แล้วนะครับ โอ้น่าสนุกดี อัพเลเวลไวจริงๆด้วยนะครับ แป๊บเดียวเลเวล9สามารถบอท AI ไว้ได้เลยนะครับ นี่แป๊บเดียวเลเวล10 เรียบร้อย เปิดฟังก์ชัน ตัวนี้เลยอาวุธส้มนะครับ นี่เป็นไง เร็วจัด เร็วจริงๆ ไม่ได้โม้นะครับ ของในร้านค้าหรือว่าอีเวนท์ที่เราจะได้รับหลังจากเลเวล10 เรามาที่โบนัสได้เลย รับเลยฮะตำลึง 10,000 นะครับ ส่วนร้านค้าในเซิร์ฟเวอร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะร้านค้ามีของขายจิปาถะอัปเกรดตัวละครความ rare อยู่ที่ไอเทมซื้อนะครับมีทั้งหมด4 choice ให้เราเลือกซื้อครับ choice แรกเนี่ยขายของอัปเกรดแล้วก็รูปลักษณ์ที่เราสามารถเก็บสะสมซื้อได้ฟรี ตัวนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีสามารถซื้อได้แบบ easy easy เลยนั่นเองนะครับใส่สวยหล่อเท่เพิ่มอัปเกรดพลังลบได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพครับใครชื่นชอบถูกใจลูกเล่นไลฟ์สไตล์ประมาณนี้เซิร์ฟนี้ก็ถามว่าแจกหนักไหมแจกหนักนะเน้นเล่นยาวๆด้วยเล่นลื่น smooth smooth เวลไวนะครับเกม Yulgang ในตำนานนะฮะเกมที่น่าเล่นปัจจุบันนี้อยู่นะครับลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมท้ายคลิปวิดีโอนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ